เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งกรรมฐานทำฌานใช่ไหมถ้าเรามีศีลก็เป็นมนุษย์คือผู้มีจิตใจสูงจิตใจประเสริฐแต่ถ้าเราไม่มีศีลก็เป็นเพียงแค่ คน คนแปลว่าตัวยุ่ง นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็น ผู้ที่มีศีลนะ แล้วก็รับอามะพันเต
อามะ ภันเต
อามะพันเตก็คือการรับคำนั่นแหละ ปกติต้องมีคนนำไม่เป็นไร แล้วก็นี้ ต่อไปเราตั้งใจในการที่จะรับกรรมฐานที่ใช้ในการภาวนานะตั้งใจ เกสา วาตาม
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
เอาไว้ย้อนกลับตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
นี่คือกรรมฐานที่เราจะใช้ในการภาวนานะ กราบ3 ครั้งกราบ